กลับเข้ามาในรายการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนออกเดินทางนะคะ เราไปชมกับช่วงนี้ก่อนค่ะ Smart Focus
ช่วง Smart Focus สนับสนุนโดย Smart Tech Film ติดซี่ ดีทั้งรถและบ้าน คุณผู้ชมครับ การเลือกใช้น้ำมันเครื่องให้เหมาะสมกับรถในแต่ละรุ่นมีความสำคัญมาก เนื่องจากน้ำมันเครื่องจะช่วยดูแลเครื่องยนต์ ซึ่งเปรียบเสมือนเลือดสะอาด ที่หล่อเลี้ยงให้เรามีสุขภาพดีเลยทีเดียว ช่วง Smart Focus วันนี้ ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับน้ำมันเครื่องชนิดต่างๆ โดยเริ่มจากการแบ่งประเภทของน้ำมันเครื่องกันก่อนเลยนะครับ
โดยหลักๆแล้วเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยจะแบ่งได้เป็น สาม อย่างหลักนะฮะ อย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นตัว mineral oil เกิดจากการปั่นของน้ำมันปิโตรเลียมซึ่งเอามาจากพื้นดินนะฮะ แล้วก็มาผลิตเป็นน้ำมันเครื่อง อันนี้เนี่ยจะเป็นคุณภาพซึ่งค่อนข้างที่จะต่ำที่สุดในหมู่ของน้ำมันเครื่องที่มีอยู่นะฮะ แต่ข้อดีคือราคานะครับก็จะค่อนข้างถูกที่สุด ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย mineral oil ที่เราใช้กันเนี่ยหรือน้ำมันพื้นฐานเนี่ยเราจะแนะนำให้ใช้กันอยู่ประมาณสัก สามถึงห้าพัน โลนะครับ ก็คือควรจะเปลี่ยนนะฮะ ประเภทที่สองเนี่ยก็คือเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะฮะ ก็คือเอาน้ำมันแร่ธรรมชาติมาผสมกับน้ำมันสังเคราะห์ น้ำมันสังเคราะห์เนี่ยคือน้ำมันที่ได้จากการเอาน้ำมัน ที่ขุดจากใต้พื้นดินมาเนี่ยแล้วทำการสังเคราะห์เพื่อให้ได้โมเลกุลและคุณภาพที่สูงขึ้น การที่เป็นกึ่งสังเคราะห์เนี่ยราคาเนี่ยจะอยู่ในระดับกลางนะฮะ อันนี้เนี่ย recommend ให้ใช้ประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน กิโลเมตรนะฮะ ก็จะค่อนข้างที่จะใช้งานได้ได้ดีกว่าตัวแรกนะฮะ ตัวสุดท้ายที่จะแนะนำเนี่ยจะเป็นตัวสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่า fully synthetic นะฮะ ตัวนี้เนี่ยคือจะเอาน้ำมันที่คุณภาพดีมากมาใช้ จุดนี้เนี่ยคือค่อนข้างจะใช้งานได้นาน บางที่สามารถ recommend ได้ถึง หมื่นหนึ่ง ถึง หมื่นห้าพัน โลนะครับ แต่ตัวนี้ข้อหนึ่งที่จะมีคือราคาสูงกว่าน้ำมัน สอง ตัวที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดครับ
เมื่อได้ทราบชนิดของน้ำมันเครื่องแต่ละชนิดแล้ว ตอนนี้เรามาดูกันว่า รถยนต์ของคุณผู้ชมเป็นรถยนต์ประเภทไหน เพื่อเลือกใช้น้ำมันเครื่องให้ตรงกับรถยนต์ประเภทนั้นๆ
ครับหลังจากที่รู้ประเภทของน้ำมันเครื่องโดยหลักที่เป็นแบ่งได้เป็น สาม อย่างแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็มาดูว่าประเภทรถของท่านผู้ชมที่ใช้งานเนี่ยเป็นเป็นประเภทไหนนะฮะ โดยหลักๆเนี่ยรถเนี่ยจะแบ่งได้เป็น สอง เครื่องยนต์นะฮะ คือเครื่องยนต์ดีเซลกับเบนซินนะฮะ การที่เราดูเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะมีตัวบอกอยู่แล้วว่าเป็นประเภทของเครื่องยนต์ type ไหนนะฮะ ก็หลักๆเนี่ยจะดูที่ เอ พี ไอ เป็นหลักนะฮะ โดยที่ เอ พี ไอ ถ้าเกิดขึ้นต้นด้วยตัว C เนี่ยจะเป็น commercial หรือเป็นของรถกระบะหรือเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านเห็น เอ พี ไอ ที่เป็นขึ้นต้นด้วยตัว S นะครับ อันนี้จะเป็นของเครื่องยนต์เบนซินนะครับ โดยที่ rank ของเกรดเนี่ยก็จะไล่มาตั้งแต่ เอส เอ เอส บี เอส ซี เอส ดี จนถึง เอส เอ็น ซึ่งเป็นเกรดปัจจุบันนะฮะ โดยหลักๆของน้ำมันเบนซินที่ใช้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยที่จะมีอยู่หลักๆมี สาม ตัวคือ เอส เจ เอส เอ็ม แล้วก็ เอส เอ็น นะฮะ ส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะฮะ ขึ้นต้นด้วย เอ พี ไอ แล้วตามด้วย C อย่างตัวนี้เป็น ซี ไอ โฟร์ นะฮะ โดยปกติเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ ซี เอ ซี บี ซี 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 ดี ซึ่งตอนนี้ในตลาดที่มีอยู่เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ ซี เอฟ โฟร์ จนถึง ซี ไอ โฟร์ ซึ่งเป็นเกรดสูงสุดณขณะนี้นะครับ อย่างคร่าวๆเบนซินหรือดีเซลดูที่ เอ พี ไอ ครับ ขึ้นต้นด้วย S สำหรับเบนซิน และขึ้นต้นด้วย C สำหรับดีเซลนะครับ
นอกจากเรื่องความเหมาะสมของชนิดของน้ำมันเครื่องกับประเภทของรถยนต์แล้ว เราจะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำมันเครื่องเกรดไหนจะเหมาะกับรถยนต์ของเรา
ครับสำหรับท่านที่ใช้รถเก่าและรถใหม่นะฮะการเลือกเกรดนะฮะผมขอพูดในส่วนของเบนซินก่อนนะฮะที่เราบอกว่า เอ พี ไอ ต้องขึ้นด้วยตัว S เนี่ยนะฮะเราจะมีตั้งแต่ประมาณ เอส เจ นะครับซึ่ง เอส เจ เนี่ยเป็นเกรดที่สามารถจะใช้กับรถตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ขึ้นไปนะฮะแล้วก็ เอส แอล ก็คือจะใช้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ ขึ้นไปนะฮะและสุดท้ายเนี่ยคือ เอส เอ็ม กับ เอส เอ็น นะฮะก็จะใช้ตั้งแต่ปีปัจจุบันขึ้นไปนะฮะก็สามารถจะเลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมครับแล้วส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ เอ พี ไอ ที่เราใช้เนี่ยเราใช้ที่ขึ้นต้นด้วยตัว C นะฮะโดยตัว C เนี่ยขึ้นต้นด้วยตัวตั้งแต่ ซี จี โฟร์ ขึ้นไปนะฮะโดย ซี จี โฟร์ เนี่ยจะใช้เหมาะกับรถตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ขึ้นไป แล้วก็ ซี เอช โฟร์ เนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ขึ้นไปนะฮะส่วนสวิตที่มารุ่นหลังๆแล้วเนี่ยก็จะมี ซี ไอ โฟร์ นะครับตั้งแต่ปี สองพันสอง แล้วก็ ซี เจ โฟร์ ตั้งแต่ปี สองพันหก ขึ้นไป ฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่ารถท่านเนี่ยซื้อมาหรือผลิตในในปีไหน ก็เลือกใช้น้ำมันเครื่องให้เหมาะสมได้
สภาพอากาศของแต่ละพื้นที่มีผลกับน้ำมันเครื่อง เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอากาศแบบไหนควรเลือกน้ำมันเครื่องแบบใด
ครับข้อแนะนำนะครับโดยทั่วๆไปนะครับเกี่ยวกับการเลือกใช้น้ำมันเครื่องให้เหมาะสมกับอุณหภูมิของบ้านเรานะฮะเนื่องจากว่าตัวเลข เอส เอ อี เนี่ยเป็นชุดที่มี Winter Grade แล้วก็มี Summer Grade ด้วยนะฮะบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างแถบร้อน โดยทั่วๆไปเนี่ยสำหรับเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยสามารถจะใช้ได้ตั้งแต่เกรด ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ขึ้นไปนะฮะจนถึง ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับโดยที่ตัวหน้าเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องถึงศูนย์เพราะว่าในบ้านเราอุณหภูมิไม่มีติดลบนะฮะของเบนซินเนี่ยที่แนะนำถ้าเกิดว่าเกรดโดยทั่วๆไปของ Common Rail เนี่ยจะเป็น สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับแล้วก็รถปิกอัพเครื่องดีเซลโดยทั่วๆไปเนี่ยจะเป็น สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ก็เหมาะสมกับประเทศที่มีอุณหภูมิร้อนแบบแบบนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ข้อควรระวังในการใช้น้ำมันเครื่องรถยนต์เกรดต่ำกว่าปีที่ผลิตรถยนต์
ก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่มีน้ำมันเครื่องซึ่งเป็นเกรดค่อนข้างเก่านะฮะแล้วอยากจะไปใช้กับรถใหม่นะฮะอันนี้จริงๆทางเราไม่แนะนำนะฮะเนื่องจากว่าน้ำมันเครื่องที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยการพัฒนาของเทคโนโลยีในการผลิตน้ำมันเครื่องเนี่ยมันไม่เหมาะหรือไม่ match กับเครื่องยนต์สมัยใหม่ซึ่งตอนนี้เครื่องยนต์สมัยใหม่เนี่ยหนึ่งคือมีการหล่อลื่นที่ดีขึ้นนะฮะสองคือเรื่องการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงและสุดท้ายเนี่ยการคายมลภาวะนะฮะโดยที่ถ้าเกิดว่าน้ำมันเครื่องเก่ามาใช้กับรถใหม่ปุ๊บเนี่ยอาจจะเกิดผลเสียในการทำงานของเครื่องยนต์ได้และเกิดมลพิษซึ่งเยอะกว่าปกตินะฮะจึงแนะนำว่าการเลือกน้ำมันเครื่องเนี่ยต้องเลือกให้เหมาะสมกับปีของรถที่ท่านใช้
และนั่นก็คือเรื่องราวดีๆของน้ำมันเครื่องที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมครับ เพื่อที่ท่านผู้ชมและนักเดินทางจะได้นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางครับ
ช่วงหน้าเชิญคุณผู้ชมสัมผัสกับวิลล่าวิลล่าพัทยา รีสอร์ทน้องใหม่ของเมืองพัทยา ช่วงหน้าครับ
คุณสุชาดา บุษราคำวงศ์กับฟิล์มกรองแสงสมาร์ทเทค
ให้พูดถึงฟิล์มกรองแสง Smart Tech เหรอ อย่างแรกเข้ามาจากอเมริกาแท้เชื่อถือได้
เชื่อถือได้นำเข้าจากอเมริกาแท้
ติดแล้วใช้ได้นานไม่แพงเวอร์
ใช้ได้นานไม่แพง
ที่สำคัญเขากันความร้อนกว่าเพื่อนเลยพิสูจน์แล้ว
เห็นผลกันความร้อนได้สูงมาก
ใช่เลือก Smart Tech แล้วคุ้มค่าพิสูจน์ได้
ใช่ความคุ้มค่าที่คุณพิสูจน์ได้ ติดฟิล์มกรองแสงสมาร์ทเทคสมาร์ทคุ้ม
ติดสิ
คุณจิรวัฒน์นาวาจักรผู้กำกับหนังอิสระ
ผมชอบกับหนังสั้นครับ
ช่วยพูดถึงฟิล์มกรองแสงหน่อยครับ
เราต้องเลือกติดฟิล์มอย่างดีสิ คุ้มค่าแล้วก็พิสูจน์ได้ ฟิล์มที่ดีมันต้องกันความร้อนได้สูงมาก ไม่ใช่กันแค่ ยู วี ถ้าได้ของอเมริกาแท้ๆนะ อย่าเลือกแค่ที่คุ้นหูล่ะ ติดฟิล์มแล้วรถดูดี smart ผมติดฟิล์มกรองแสง Smart Tech ครับ
ฟิล์มกรองแสง Smart Tech Smart คุ้ม
ติดสิ